เต็มตาสมใส่เบิดบ่เห็ดหมูนี่จะเป็นงามคักเห็ดดอกงามคักว่าแม่โอ้ยมันนี่มันหลายคักกล้องลงไปถ่ายบ่ได้พี่น้องพุ่นน่ะเห็ดเนาะกาสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อมื้อนี้ยายพามาเก็บเห็ดอยู่ค่าแล้วว่าเห็ดผึ้งขมมาตามมึงน้ำกันฝนตกเห็ดออกหลายเห็ดบานคาดว่าก็สิเต็มตาเร็วอยู่ดอกโอ้ยมันนี่มันหลายครับนะหลายคักหลายแน่ปลาซุ่มๆสิแล้วคนเกิดดีก็เป็นเดินแห้งๆพัดบ่เกิดบ่ได้ถ่ายให้เบิดเบิ่งเบิดสุอันเด้อพี่น้องนี่เก็บเห็ดบาน เก็บเห็ดพอดีเมื่อวานนี่ก็ยังดอกหน่อยอยู่ยายก็มาหย่อนเอาอันนี้พอดีเก็บเลย พัดพี่น้อง เห็ดหมูนี่จะมันงามคัก กูด่ะ หันมาที่สักก่อน โอ้โหขวมซะเนาะขวมลง คลองซะเนาะ มันยกแก่คลอง โอ้ยเอาดีเด้ วานฝนสิตกก็บ่ตก ถ้าเห็ดถ้าเห็ดเถาพุ่นละ ถ้าเห็ดเถานะฝนสิตกเลย โอ้ยดอกเห็ดนี่ ดอกงาม โอ้ออกลามาสิกันโอ้ยเฮียเฮีย กิ่งลงคลอง ได้มาแต่ทางลุมพุ่นเด้อ กล้องลงไปถ่ายบ่ได้พี่น้องพุ่นน่ะ เฮ็ดเนาะ ดอกงามพี่น้อง ก็สิเต็มตาแล้ว มันสิทาสั้นย้ายลงไปเก็บเอาเอาถ่ายกล้องไปถ่ายบ่ได้ ยันตกคลอง เห็ดดอกงามคักว่ามาแน่ อุ้ย เห็ดเหงานี่นะ แต่ว่าขาเป็นกลนๆขาบ่ตัน ปาด เอาแต่ดอกน้อยๆสักก่อนดอกน้อยๆจงไว้ก่อน ได้เห็ดสวดตาแล้วเด้อ แล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งต่อไปพี่น้องยายสิเข้าบ้านกินน้ำกินนะเขากินน้ำก่อนบัดนี้ โอ้ยเมื่อยแอเลยอะ เก็บเห็ดได้สามตากับนี่ละ เต็มตาซ้ำ ใส่เบิดบ่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ไปได้บ่ เก็บใส่หัวหมวกขึ้นมาได้เด้ สั่นนี่โอ้ยเอามาบ่ได้เลย